หัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อที่ 10 การ Export ภงด.1 ส่งเป็นไฟล์ สำหรับวิดีโอก่อนหน้านี้ เราเป็นการพิมพ์รายงานภงด.1 เพื่อนำไปยื่นนะคะ แต่ถ้าบางบริษัท อาจจะใช้วิธีการ Export แล้วก็ส่งให้ที่เว็บไซต์ของสรรพากรนะคะ เราจะมาดูวิธีการ Export ภงด.1 กันค่ะ ถ้าเข้าไปที่โปรแกรมและใส่ค่า option ต่างๆเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมก็จะขึ้น message แจ้งว่าได้ทำไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้ว ดังที่เห็นตามรูปนี้นะคะ จากนั้นถ้าเราเข้าไปดูที่โฟลเดอร์ตามที่โปรแกรมระบุไว้ ก็จะเห็นไฟล์ชื่อ pnd1.txt และเมื่อเข้าไปดูรายละเอียดก็จะเห็นตามรูปด้านล่างนี้ค่ะ เราจะไปดูวิธีการทำงานในโปรแกรมกันเลยนะคะ เรายังอยู่ที่หัวข้อ รายงานติดต่อข้างนอก หัวข้อย่อย Export ข้อมูลนะคะ เมนูใช้ในการ Export ข้อมูลภงด.1 อยู่ตรงรายงานนี้ค่ะ รหัสเมนูว่า ptax1mex นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ ใส่ช่วงเดือนที่พิมพ์รายงานให้ถูกต้องนะคะ ใส่วันที่จ่ายเงินเดือน จากนั้นคลิกโอเคด้านล่าง โปรแกรมก็จะแจ้งว่าจะทำไฟล์ไว้ที่ C โปรแกรมไฟล์ smartbiz all.win fmpff ชื่อไฟล์ว่า pnd1.txt นะคะ เราจะต้องจำโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ pnd1.txt ด้วยนะคะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ เราจะไปดูกันว่าโปรแกรมเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะคะ เข้าไปที่ Drive C เข้าไปที่โฟลเดอร์ Program Files ค่ะ เข้าไปที่โฟลเดอร์ smartbiz all.win ซึ่งเป็นที่โปรแกรมติดตั้งไว้ที่นี่นะคะ และเข้าไปที่โฟลเดอร์ fmpff จะเห็นไฟล์ pnd1.txt อยู่ตรงนี้ค่ะ วิธีดูชนิดของไฟล์นะคะ ต้องให้ Windows แสดง type ของไฟล์ด้วยค่ะ จะเห็นว่า pnd1 มี type เป็น text document นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูรายละเอียดค่ะ จะเห็นว่ามี 3 รายการค่ะ รายการของพนักงานคนที่ 1 นะคะ ซึ่งมีเลขผู้เสียภาษีคือ 123 456 789 0123 นางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ อยู่ลาดพร้าว กทม และเงินได้นะคะ ทั้งหมด 50,000 บาท เสียภาษี 2,929.25 ค่ะ สำหรับรายละเอียดของการ Export ภงด.1 ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่สำหรับบางท่าน ถ้าในการทำ Export ไฟล์ แล้วมีขึ้นแจ้งเกี่ยวกับรหัสสาขานะคะ แจ้งว่ารหัสสาขาต้องเป็น 4 หลัก จะต้องมีการมาตรวจสอบที่ฐานข้อมูลของสาขาค่ะ ผู้บรรยายจะลองทำให้ดูนะคะว่าถ้าเราใส่รหัสสาขาที่ไม่ถูกต้องจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้รหัสสาขาเป็น 4 หลักถูกต้องแล้ว แต่จะลองใส่ให้เป็น 5 หลักนะคะ แล้วกลับมาสั่ง Export อีกครั้งนะคะ จะเห็นว่ามีเมสเสจแจ้งว่ารหัสสาขาต้องไม่เกิน 4 ตัวอักษรค่ะ ตามฟอร์แมตของภงด.1 แล้วก็คลิกโอเคนะคะ และออกจากเมนูนี้กลับไปที่ฐานข้อมูลสาขา F2 แก้ไข และแก้รหัสสาขาให้เป็น 4 หลักค่ะ ก็จะทำการ Export ข้อมูลได้ตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับหัวข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ